สวัสดีครับท่านผู้ชมหลังจากที่พวกเรานะครับได้ไป กางเต็นท์ที่แก่งลานลักนะครับ เราก็ได้ลงมาจากแก่งลานลัก นะครับออกมาไม่กี่ร้อยเมตรครับ เราก็จะได้พบกับวัดป่าสว่างบุญนะครับ ลักษณะเด่นนะครับที่วัดป่าสว่างบุญนะครับก็จะมีอยู่2จุดใหญ่ๆนะครับเป็นวัดที่มีพื้นที่กว้างมากนะครับ2จุดใหญ่ๆนั้นก็คือพระเจดีย์นะครับ500ยอดสีทองอร่ามสวยงามมากเลยนะครับ แล้วเราขับตรงเข้าไปด้านในนะครับ เราจะได้พบกับพระพุทธสีหไสยาสน์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นพระนอนนะครับประจำวันเกิดคนวันอังคารนั่นเองนะครับ ซึ่งมีความยาวตั้งแต่เศียรเก้านะครับจนถึงพระบาท209เมตรด้วยกันนั่นเองนะครับ มีความสูงเท่าตึก16ชั้นครับสูงมากเลยนะครับ ซึ่งต้องใช้งบประมาณสูงมากดังนั้นจึงใช้เวลาสร้างหลายปีด้วยกันนะครับ เริ่มต้นสร้างนะครับ ปีพุทธศักราช 2553 นะครับจากข้อมูลที่ได้ถามคุณพี่นะครับที่อยู่ที่วัดนะครับต้องขอขอบคุณมากด้วยนะครับ และในปี 2555 นะครับก็จะเริ่มมีช่าง ครบ นะครับณ ปัจจุบันนะครับในคลิปนี้ผมได้ไป ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ 2563 ทีมงานช่างนะครับได้กำลังสร้างนะครับ ตรงแถวบริเวณข้อพระบาทนะครับต่อออกไปเพื่อเพิ่มความยาวให้ถึง209เมตรนั่นเองนะครับ เราจะสังเกตดูปั้นจันด้านหลังนะครับ ซึ่งกำลังก่อสร้างต่อเติมบริเวณข้อพระบาทลงไปนะครับ ซึ่งพระพุทธสีหไสยาสน์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนี้นะครับ มีพระนามว่าพระมหาจักรพรรดิพุทธสว่างบุญนั่นเองนะครับ เพื่อจารึกเป็นประวัติศาสตร์นะครับบนผืนแผ่นดินไทยนะครับให้มีความรุ่งเรืองทางด้านพระพุทธศาสนานะครับอย่างสูงสุด อีกทั้งนะครับเป็นการสร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับสำหรับชาวพุทธนะครับที่ควรมาเลยนะครับเพื่อบูชา พระพุทธคุณนะครับของพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนพระธรรมนะครับให้ชาวโลกได้ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องและเป็นสุขนั่นเองนะครับ ในโอกาสนี้นะครับผมก็ไม่อยากให้ชาวไทยนะครับศาสนาพุทธนะครับพลาดโอกาสที่จะได้ร่วมกันสร้างนะครับพระองค์ท่านกันต่อไปนะครับ จึงขอเชิญทุกๆท่านนะครับได้มีโอกาสร่วมสร้างกุศลด้วยกัน